วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูร ณ ศาลา สิบเอ็ด วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูรเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแต่หม่อมแหวนสุลีชยางกูรณอยุธยาเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่ ทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีพระชันษาสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามกุฏราชสันตติวงศ์รัชกาลที่สี่ ทรงมีเจ้าพี่เจ้าน้องร่วมหม่อมมารดาเดียวกันอีกสามองค์คือหม่อมเจ้าเวียงวัฒนาชยางกูรหม่อมเจ้าวราชัยชยางกูรและหม่อมเจ้าจรูญฤทธิเดชชยางกูร หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีทรงเข้ารับการรับราชการที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูรทรงเข้ารับการรักษาพระอาการประชวรโดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์มาโดยตลอดตราบจนสิ้นชีพิตักไซด้วยภาวะพระโลหิตออกในทางเดินอาหารณโรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริชันษา เก้าสิบสี่ ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงสงศพโกศราชวงศ์ฉัตรทองเครื่องสูงแผ่ลวดตั้งประดับและทรงพระกรุณารับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด